ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yutthapongchanal นะครับผมหลังจากที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ขอตอบคำถามเพิ่มเติมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้จะมาคุยเรื่องทุเรียนของจังหวัดจันทบุรีนิดนึงนะครับหลายคนก็บอกทำไมพี่ยุทธทำคลิปสั้นจังเลยนะครับนะครับอยากจะให้ผมพูดยาวๆนะครับต้องขออภัยนะครับช่วงนี้ทำเป็นคลิปสั้นๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้มีสอบถามเข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของราคาทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรีนะครับตลาดเนินสูงว่าราคาเป็นยังไงบ้างนะครับหลายคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับปีนี้ทุเรียนจะแพงหรือเปล่านะครับคลิปที่แล้วผมตอบไปแล้วนะครับครับก็มีหลายท่านนะครับอยากติดต่อยุทธพงศ์นะครับก็เป็นว่าผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับสำหรับใครที่อยากติดต่อผมติดต่อเรื่องงานเท่านั้นนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง เก้า หก หก ศูนย์ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง เก้า หก หก ศูนย์นะครับเน้นนะครับติดต่อเรื่องงานเท่านั้นนะครับผมมีงานหลายอย่างนะครับที่ต้องทำนะครับแล้วก็จะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทราบเป็นระยะระยะนะครับเกือบ วันเว้นวันนะครับช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ไปตลาดนะครับแต่ผมก็หาข้อมูลนะครับจากเพื่อนๆนะครับชาวสวนแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ขายทุเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ญาติสนิทมิตรสหายนะครับมารวมราคากันไว้ที่นี่เลยนะครับตลาดเนินสูงนะครับผมจะแจ้งราคาไปเลยนะครับ เอ บี ซี นะครับหมอนทอง เอ บี ซี นะครับ สองถึงหก โลขึ้นราคาอยู่ที่สองร้อยนะครับ เอ บี ซี นะครับ สองถึงหก โลขึ้นอยู่ที่สองร้อยนะครับหมอนทองนะครับกระดุม เอ บี ซี นะครับ หนึ่งจุดห้า โลบวกนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับพวงมณี หนึ่งจุดหก โลบวกนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบครับก้านยาวนะครับ สองถึงหก โลอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับชะนี เอ บี ซี นะครับอยู่อ่า สองถึงห้า โลนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับราคาก็เป็นไปตามนี้นะครับเป็นราคากลางนะครับก็ช่วงนี้นะครับตลาดทุเรียนนะครับจันทร์ระยองชนบุรีจันทร์ระยองแล้วก็ตลาดนะครับเป็นทุเรียนก็เพิ่งตัดกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็อาจจะราคาสูงนะครับช่วงนี้เห็นอัปเกรดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ บาทเป็นต้นไปนะครับก็ลองหลายๆที่นะครับ ลองสอบถามดูเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มตัดกันแล้วนะครับ ก็อาจจะตัดยังไม่หมดทุกสวนนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มฤดูกาลนะครับหลังประมาณวันที่สิบนะครับก็จะเริ่มเห็นทุเรียนกันแล้วนะครับจากทางจังหวัดจันทบุรีนะครับผมเริ่มมานะครับตอนนี้ราคาอัพขึ้นอัพขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเออนะครับทุเรียนก็อย่างว่านะครับทุกปีที่เรากินกันมันก็มีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับเป็นผลไม้เศรษฐีอย่างที่บอกนะครับสำหรับใครที่อยากติดต่อผมนะครับผมให้เบอร์โทรไว้แล้วนะครับผมติดต่อเรื่องงานเท่านั้นนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะมาตอบคำถามให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคำถามมีคำตอบครับฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ